สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ DarkSiders 2 นะครับ ตอนนี้ฮะเราหาเขาได้ครบแล้ว 2 อันครับ เราต้องไปหาเขาสุดท้ายนะครับ แล้วก็ จะสามารถได้สิทธิ์ไปสู้กับแชมเปี้ยนของ Arena เลยครับผม เอาละฮะ เรามาดูกันว่าเราจะไปหาเขาอัน สุดท้ายกันยังไงนะครับ โอเคครับ มา พร้อมแล้ว มันมีเส้นทางหนึ่งที่ถูกเปิดหลังจากที่เรา เนี่ยฮะหลังรูปปั้นนี่นะครับ จะมีเส้นทางใหม่ที่ถูกเปิดออกมาครับ โยโยโยนี่ครับ ทางนี้นั่นเองนะฮะ เปิดประตู ตุ่ม มันจะต้องเจ็บ มันแบบประมาณแบบต้องโดนเงี้ย <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้ย หัวหน้ามัน เอาหัวหน้าก่อน เดี๋ยว มีลูกน้องเหรอ ลูกน้องเราก็มีเหมือนกัน จัดไป จุกจิก เอ้ย นี่ฮะ อาวุธใหม่ อาวุธใหม่ หลบทัน ไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา เหลือแต่ลูกน้องแล้ว จัดไป ลบ โจ๊ะ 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 เรียบร้อยฮะ ชงเชง ชงเชง เสียยาไป1ขวด <coughs> ได้เวลาเข้าสู่ Puzzle Time นะครับ ตรงนี้จะมีทางไปนะฮะ จากแผนที่น่าจะไปโผล่ทางด้านนู้นได้นะครับ ส่วนลูกบอลนี่ไม่สามารถพกไปได้ด้วยนะครับ มันจะต้องระเบิด โอเค เราไปดูทางนี้กันก่อนเลย น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ นั่นไง อีกายืนรออยู่ตรงนี้นะฮะ เปิดประตู อีกแล้ว เฮ้ย ชงเชง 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 จงเจง จงเจง ไอตัวใหญ่2ตัว เมื่อกี้ก็พูดแบบเนี้ย ต่อยต่อยต่อย จงเจงจงเจง เราต้องฆ่าหัวหน้ามันก่อนหรือเปล่าฮะ ไม่งั้นลูกน้องมันออกมาเรื่อยๆหรือเปล่า โย่ ไม่ค่อยไหวนะครับ ผมรู้สึกว่า อาวุธเรายังตีแรงไม่พอนะฮะ มาถึงระดับนี้เราต้องไปหาอาวุธใหม่มาใส่นะครับผม เฮ้ย เก็บยาสิ มันฟันอะไรของมันวะ ฮึฮึฮึ ฮึ ฮึ ว่าไงเหลือคนเดียวละ เก่งดิ เก่งดิ ทำเก่งดิ อุ้ย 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 ชิบหาย โอเคครับ เฮ้ย โอ้ my god มา หมุน โอ้โห แล้วเปลี่ยนเป็นยมทูตฟัน กระโดดลบ อีกสักรอบหนึ่ง รอบตัว หมุน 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 เรียบร้อย อันนี้เป็นพวกลูกกระจอกครับ ไม่ค่อยคณามือเราเท่าไหร่ แต่มันก็เยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ เยอะแบบนี้ก็แสดงว่าใช้อีกาเรียกมาเพิ่มเลือด เรียบร้อยครับผม ผมกระโดดหลบ เฮ้ย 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 นี่ฮะ ท่าปั๊มเลือด อาวุธปั๊มเลือดของเรา เจ๊ะ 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 โคตรเยอะ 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 มากันเรื่อยๆ มากันเรื่อยๆ โอเคฮะ เหลือ ตัวสุดท้ายแล้ว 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 เรียบร้อย อ๋อ ว่าแล้ว การเดินทางมาหาอาวุธอันนี้มันจะต้องยากนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวกันนะครับผม โอเคครับผม กลับมาพร้อมกับชุดใหม่และอาวุธใหม่ฮะ โคตรเท่ไปเลย ไปกันต่อครับผม อ้าว <laughs> ผิดทางปะเนี่ย ผิดทางนะครับ <laughs> แม่ เปิดประตู โอเคครับ นี่เป็นการเปิดสะพานหรือเปล่าฮะ โอเค น่าจะต้องประมาณนี้ฮะ ถ้าอันนี้เดาว่ามันจะต้อง ค่อยๆขึ้นไปใช่ไหม อันนี้มันค่อยๆตกลงมานะ โอเค อย่างนี้ใช่ไหมโอเคครับรู้แล้วฮะต้องออกมาก่อน โอเค อันนี้ เราก็ใช้มือหยิบมาฮะ เอ้ย อ้าว what the โอเคต้องเลงก่อน <laughs> ไม่งั้นหยิบไม่โดน อย่า ปาปาปาไปกันเลยตูม เปิดประตูสู่โลกใหม่ ฮะ ทำไมอันนี้มันเจอง่ายอย่างนี้เนี่ย อ๋อแสดงว่ายากตอนสู้กับ monster ใช่ไหม นี่ไง มาเป็นฝูงเลย ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ตัวนี้อีกแล้ว โอ้โอ้ my god อะไรอ่ะ <laughs> พาราไซ เอ้ยไม่ใช่มันชื่อตัวอะไรไม่รู้อะ ถ้าเล่นในฮอนก็อาจจะเคยเจอมันบ้างนะ โอ้โหเลือดมันเยอะไหมเนี่ยโอ้โหก็เยอะนะ ตีไม่เข้าเลยเดียว เฮ้ยโอ้เต้นตีแรงด้วย บ้าบอ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้หลบไม่ได้ครับผม ไหนเรียกนกมา เคฟนกก็ยังพอตีได้เนาะ อ่ะไอ้นี่เอาลูกน้องมาเล่นกับมันสักหน่อย ครับผมขออนุญาตกินยานะฮะ เดี๋ยวเราคงต้องจะไป up skill สายโจมตีบ้างละรู้สึกไม่ค่อยไหว <laughs> เอ้ย โอ้โหมันมีโล่มานะ ทุกคนนะ หลังมันแข็งมากเลยครับเจาะไม่เข้า มันเป็นแมลงอ่ะเอาปืนยิงได้ไหม เออโอเคเลยทีเดียว เลือดลดไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะ ปืนยิง ติดหลังติดหลัง ซัมมอนนกมาครับผม มา หนีไปไหนฮึบ ฮึบ โอ้โห เลือดมันเหลือประมาณอีก 30% โอ้โหติดเกาะอีกแล้วติดเกาะอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นพี่น้อง อืมฮึเฮ้ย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  โอ้โห รู้สึกว่าคลิกขวาจะแรงกว่านะครับ <laughs> อืม เรียบร้อยครับ ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ <coughs> เยี่ยม Action ขอบคุณครับ แปะ โอเคครับ เขาที่3สำเร็จแล้ว นี่ Animus Stone ไปต่อครับ ไปต่อ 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 เดี๋ยวก่อนนะ ต้องกลับทางเดิมเหรอเนี่ย แล้วเราจะกลับ อุ้ย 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 ได้อย่างไร นะครับ ฮึบ อ๋อ มันจะค่อยๆหมุนไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยายา What the heck เฮ้ย มันกลับได้ไหมเนี่ย อ่ะ อึบ ดึงออกมา ไป ไป โอ้โห <laughs> เกือบกลับไม่ทัน โอเคครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เดินหลบนิดนึง ค่อนข้างที่เอาง่ายนะครับอันเนี้ย นึกว่าจะยากกว่านี้ซะอีกแหม เดินทางต่อครับ เราต้องเอานี่ไปส่งนะครับที่ อารีนานะฮะ มา โดดลงตรงนี้เลยใช่ไหม ฮึบ เอ้า ผิดมือ เกือบเท่ โอ้ อ้าว กระโดดจับ เรียบร้อยครับผม มาครับ มาครับ ครบแล้ว3อัน เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god ต้องสู้กับหนอนน้อย หนอนน้อย หนอนน้อย มันยังไง มันยังไงไอ้หนอน เฮ้ย อ๋อ ไอ้หัวหนอน ขึ้นมา โผล่มา โผล่มา อ๋อฮะ เราต้องลากมันไปชนนี่หรือเปล่า ชนกับ นี่ฮะ มันโผล่มาแล้ว มันโผล่มาแล้ว อ้าว โผล่มาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ไหน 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 <laughs> มันชนทุกอย่างตกระเนระนาดไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย จับ ไอ้หัวหนอน แล้วคือยังไง แล้วคือยังไง โอ้ย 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 โดนชน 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 โอ้ย ชนโคตรแรง ชนโคตรแรง ชนโคตรแรงเลย ทุบมัน ทุบมัน นี่ครับ บังอาจมาชน บังอาจมาชน <laughs> เฮ้ย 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 ไอ้หนอน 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 อย่า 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 จ้า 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 ไปไหนเฮ้ย ไปไหนเฮ้ย ทุบทุบก่อนโจ๊ะเรียบร้อยเรียบร้อยอีกทีเดียวฮะอีกทีเดียวโผล่ขึ้นดินมาอีกทีเดียวโดนมึงโดน มาดิเฮ้ยหายหายอ้าว ว่าเดี๋ยวตอนนี้โอ้โหหนอนวิวัฒนาการฮะอย่างกับโปเกมอน กลายไปเป็นหนอนขั้น2นี่แหละฮะน่าจะเป็นตัวจริงของแชมเปี้ยนเนาะ โอเค โอเคฮึบ แล้วไงต่อฟันเลยได้ไหมโอ้ก็ได้อยู่ครับ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ตัวเนี้ย เหยียบ เหยียบย่ำ มันเอาทุบมันทุบมันทุบใครวะมันทุบใครเฮ้ยมันทุบใคร คู่ต่อสู้ของข้าคือเองอยู่ตรงนี้เฮ้ยคู่ต่อสู้ของข้าคือเองคู่ต่อสู้ของเองคือข้าเอออยู่ตรงนี้เฮ้ย อย่าบอกว่านะว่านี่คือแชมเปี้ยนของ arena แห่งนี้ฮะ นี่มันตีไม่โดนเราเลยนี่หว่า โอ้โหทำปากเหม็นอีกละนี่ไงทำปากเหม็น ปากเหม็น นี่ไงนี่นี่ไง ยังดิ้นไปดิดิ้นไปดิอ๋อมุดดินอีกละ เฮ้ยเคลียร์ละ ลองล็อกเป้า โอ้ยล็อกเป้าก็ไม่ได้ฮะ ฮึบ โอเคแล้วจะยังไง ต้องจับมันเหรอเฮ้ย โอ้ย จับมันฮะ แล้วก็ฟันเพิ่มเลือดให้ตัวเอง หลบการกระทืบเท้าหลบไม่ทัน เราต้องเรียกซัมมอนมาช่วยบ้างแล้วล่ะเนาะ นี่ฮะ เจอนกแล้วจิกไป โอ้ทุบอย่างนี้ไม่มีทางที่จะโดนอ่ะ โอ้โหยืนอยู่ตรงนี้ไปทุบทำไมตรงนู้นวะเอ้ยลบ โอ้ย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 ยังหลบได้อยู่ยังถือว่าได้อยู่ เนี่ยฮะมันเอาหัวมาอีกแล้ว โชว์หัวแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย <coughs> นี่ฮะโดนสายฟ้าครับผมอาวุธสายฟ้านี่ไงนี่ไงพ่นไฟเอ้ยพ่นปากแล้ว พ่นกลิ่นปากแล้ว มันพยายามจะพ่นเหลือเกินตอนนี้ ทุบมา โอ้โหนี่ไงทุบโดนละนี่ไง พอโดนทีก็เป็นโดนไปคอมโบเลยทีเดียว <laughs> บ้าบอมันเอาหัวตัวเองมาทุบบ้าปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะอย่างนี้ก็ได้ฮะ โอ้ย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  เหยียบย่ำ เหยียบย่ำ โห โจมตีต่อ นี่ฮะ ล้ม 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 นี่คือตัวจริงของมันใช่ไหม เอ้ย เอาที เอาที ยัง รัวไม่ยั้ง รัวไม่ยั้ง หมดอีกแล้ว หนีไปอีกแล้ว มันหนีไปอีกแล้ว หนีไปไหน หนีไปไหน โอ้โห โอ้โห อีกแล้วครับผม โอ้โห โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทัน ฮึบ เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันอีกแล้ว มันรวดเร็วจริงฮะ เอ้ย หันผิดทาง หันผิดทาง โผล่มา โผล่มา นี่ไง ต่อย โอ้โห โอเคฮะ กลับมารวมร่างเหมือนเดิม เพิ่มเติม เดี๋ยวบอก <laughs> โอเค โอเค ฟันไปรอบตัว ไหน โอ้ย เอ้ย โอ้โห ลงไม่ทันเลย ใช้ไม่น่าใช้ท่านี้เลย เสกนกมา โอเคครับผม เกือบตายเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนกันเดี๋ยว โอเค โอเค ดึงหัว โอเคครับผม ได้เวลาเผด็จศึก อย่าบอกนะวิวัฒนาการเป็นร่าง3 ไม่มีทางเรียบร้อย หัวขาดกระเด็น เนี่ยฮะ ได้ Golden Skull มาครับ ก็คือหัวกะโหลกนะฮะ ก็คือรางวัลที่ได้จาก อารีนานะครับ เรียบร้อยฮะ โอ้ my god กล่องเทพได้อะไรอ่ะ Legendary เหอะ เงี้ย โอ้แต่ได้สร้อยคอดีอยู่นะครับ สร้อยคอค่อนข้างดีเลยทีเดียว โอเคครับ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โบเบ๋เลย โอเคฮะ หลังจากนี้เราก็ไปยัง เอากระโหลกไปให้กับ อันนี้ใช่ไหม กับท่านคุณนาง <laughs> ชื่ออะไรนะ อธิการบดี เยี่ยม <coughs> ครับ เปิดประตูแล้วครับ กลับมาแล้ว ข้ากลับมาแล้ว แนะนำหัวของแชมเปี้ยนแห่งอารีนามาด้วย <coughs> โอ้ อันนี้ย้ายที่ขายของมาขายตรงนี้เหรอ โอเคฮะ จริงๆมันอาจจะมีวิธีที่เร็วกว่านี้ฮะ ในการมายัง Eternal Throne แต่ผมเดินมา
I was so hoping you would not return. <sighs> What of the arena's champion, then? He won't be entertaining you any longer. No, impossible. I believe your king will see me now. I cannot deny you.
มีไอเทมอยู่ข้างหลังบัลลังก์ครับผม วิญญาณมาเข้าร่าง
You stink of the living, horseman, of souls long overdue. You are not welcome here.
Pity. I was starting to enjoy the atmosphere.
Then you have not been here long. Billions of souls crowd my kingdom. All of humanity wailing for vengeance.
โอ้
But I see you are already familiar with such music. What would you have of me, horseman?
Show me the way to the Well of Souls.
<laughs> And what do you seek there? Power over life and death? Or do you hope for absolution, Kinslayer? I wondered where the souls of your brethren had gone, for they never passed through my realm.
Your realm hardly needs more subjects.
True. Yet I must face this rabble without the lords who serve me.
That's not my concern.
Make it your concern, and I will grant your request.
ไง
Find my three dead lords and wake them from their slumber. This will bend them to your will.
โอ้ได้พลังใหม่มาเหรอ
Return the lords to me, that they might share my burden.
โอเคครับ ก็คือมันจะสามารถควบคุม และ สั่งการเดดลอร์ดได้นะครับ คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนะฮะ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม กวนตีน ฟันได้ไหม <laughs> ฟันไม่ได้ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะโหวันนี้เป็นของ โอเคฮะ นี่ครับผม เขามีใกล้ๆมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ก็คือคนป้องกันนะฮะ ทั้งสองคนนะครับ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมากันถึงจุดนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝาก ซีรีส์ Darksiders 2 เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ฝากติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะอัปเดตทางช่อง Loundyho Channel กันด้วยนะครับผม ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเกือบจะทุกวันนะฮะ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับ แล้วก็สวัสดีครับทุกๆคน